ว้าวเสียงดีมาก สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับ อยู่กับกีตาร์คลาสสิกกันต่อ คือ <coughs> เจออยู่ตัวหนึ่งน่าจะหมดแล้ว เหลือเหลืออยู่ตัวที่ผมลงไปเมื่อสักพักหนึ่งแล้วก็กับตัวนี้ ส่วน Yamaha น่าจะเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว คือผมไม่ค่อยได้เน้นขายกีตาร์คลาสสิกนะ อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลย คือบางทีคลาสสิกอ่ะมันหลง มันมันปนมากับพวกกีตาร์ญี่ปุ่นที่ผมสั่งเข้ามาพวกมอริสพวกเอ่อ Yamaha อะไรพวกนี้นะครับผม ก็บางทีผมก็ไม่รู้ราคา ผมก็เอามาขายโละๆทิ้งไปนะครับผม อ่าอย่างอย่างอย่างตัวเนี้ย Yamaha G ห้าสิบ Made in Japan นะครับผมเป็นกีตาร์คลาสสิกสวยนะอ่าอ่าสภาพอาจจะใช้งานนิดนึง ผมก็ตามสภาพนะครับผม กีตาร์เสียงดีนะ ยิ่งเก่าเสียงยิ่งดี เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูก่อน มันจะมีตำหนิอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงนะ เดี๋ยวผมแจ้งตำหนิก่อน มันจะมีรอยแตกหรือรอยร้าวอ่ะนิดหน่อยนะครับผมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมอ้าวทำยังไงให้เห็นชัดอ่ะ อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นชัดไหมเอ่ยนี่นิดเดียวนะครับผมแค่นี้เอง อ่าไม่ใช่ตรงนี้นะอ่ะตรงนี้มันจะเป็นรอย รอยถลอกอ่าไหนวะอ่าเนี่ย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 มันจะมีรอยแตกอยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับผม ใคร อยากจะเอาไปซ่อมไว้เล่นหรือให้ลูกเล่น หรือใครมีงบน้อยๆอยากจะเอาไว้เริ่มให้ลูกเริ่มอ่าเรียนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็อาจจะมีพวกช้ำบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผมเนี่ย อ่าอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับผม ตรงนี้นิดหน่อยแต่สวยนะเก่าแต่มันก็สวยดีนะครับผม เสียงดีด้วยนะครับอ่าโอเคริ้วรอยก็ตามนั้นแหละแต่ส่วนข้างหน้ามันก็สวยอยู่นะครับผมข้างหน้าสภาพดี อ่ะ <coughs> ฟังเสียงฟังเสียงกันต่อ <laughs> ผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องกีตาร์คลาสสิกเท่าไหร่นะ <laughs> ผมผมถนัดไปทางกีตาร์โปร่งมากกว่า โอเค เสียงก็อยู่ที่ประมาณนี้ ขออนุญาตใช้ pick ลองใช้ pick ดีดดู จริงๆกีตาร์คลาสสิกอ่ะมันเล่นได้ เราไม่จำเป็นต้องใช้มืออย่างเดียวก็ได้ เพื่อนผมเขาเล่นเก่งมากเลย เขาก็ใช้ pick เหมือนกัน คือพัฒนาของตัวเองเราเรามีทักษะการเล่นของเราไม่จำเป็นต้องเล่นตามหนังสือ คือเราก็ฉีกแหวกแหวกแนวออกมาได้ อย่างกีตาร์โปร่งบางทีผมเอามาเล่น power chord มันก็มันดีนะครับผม บางทีลูกค้าเอ่อเพื่อนผมบางทีมันใช้ pick นิ้วโป้งมันเล่นโอ้ยอันนั้นเสียงมันก็ออกชัดนะครับผม มันใช้พวกบิ๊กนิ้วชี้นิ้วกลางคือมันมันเล่นหลักได้หลากหลายวิธีไม่จำเป็นต้องใช้แค่นิ้วอย่างเดียวก็ได้ตามหนังสือเราต้องฉีกออกมามีความคิดเป็นของตัวเองนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องเล่นตามเขาก็ได้นะครับผมอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะผมว่าผมเล่นไม่เก่งก็ได้ผม <laughs> ผมเล่นคลาสสิกไม่เป็น เสียงก็อยู่ที่ประมาณนี้อันนี้คือพยายามที่จะเอามาเล่น ให้ฟังเสียงเฉยๆว่าเสียงมันเป็นยังไง อ่า อ่าหรือว่าเราจะใช้นิ้วก็ได้ โอเค ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เสียงดีนะใครที่อยากจะเอาไปเล่นในวงเล่าก็ตามนั้นเลยรายละเอียดก็ตามที่ผมแจ้งไว้ให้เอาไปเลย หนึ่งพันสามร้อย ตัวนี้ผมให้เลย หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับฝากด้วยนะ ค่าส่งแบบโอนเต็มก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเหมือนเดิมเก็บปลายทางก็สองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำไปสองร้อยห้าสิบ บาทส่วนที่เหลือก็จ่ายหน้าบ้านไปนะครับผมเอาไปซ่อมเอานะตรงนี้มันจะมีรอยแตกอยู่ตรงนี้ หรือว่าเราจะไม่ซ่อมเราก็ใช้แบบนี้เล่นไปเลยก็ได้นะครับผมเอาไปอัดกาวแล้วเอากระดาษทรายขัดนะครับผมแค่นั้นเองไม่ไม่ไม่ยากคือผมไม่ค่อยมีเวลา กีตาร์มันมายังไงคือผมผมอยากให้มันอยู่อย่างนั้นบางทีเต็มที่ก็ใส่เป็นภาคไฟฟ้าแค่นั้นแหละให้ลูกค้าไปคือเราจะไม่ไม่ขายของย้อมแมวนะครับผมผมเป็นคนที่ตรงๆนะเวลาขายของอ่ามีตำหนิอะไรตรงไหนเราก็จะแจ้งนะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากให้ ซื้อของไปแล้วเสียความรู้สึกที่หลังนะครับผมโอเคอย่างผมเหมือนกันผมซื้อของผมก็ไม่ชอบโดนพ่อค้าย้อมแมวเหมือนกัน <laughs> เคย ทะเลาะกันกับพ่อค้าไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผม <laughs> ไม่เอาเราก็ไม่อยากให้ลูกค้าเราเป็นอย่างนั้นนะครับผม โอเค ฝากด้วยครับผมอ่า Yamaha G ห้าสิบ Made in Japan นะครับผมกีตาร์คลาสสิกใครที่อยากเล่นคลาสสิกก็เอาไปเลย หนึ่งพันสามร้อย บาทขอบคุณมากครับฝากด้วยนะครับ